คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้เลข 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างเน้นๆค่ะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่เราทดลองมาแล้ว 4 งวด และก็เข้าตรงๆ 4 งวดค่ะ งวดวันที่ 16 ออก 90 วันที่ 1 เดือนตุลาคมออก 83 วันที่ 16 เดือนตุลาคมออก 38 และงวดที่ผ่านมาออก 95 ค่ะ ซึ่งตรงทั้ง 4 งวด แต่ละงวดนะคะเราก็จะแบ่งเป็นคู่บนและคู่ล่าง แบ่งมาได้เราก็จะแยกเป็น 4 ชุดค่ะ และ 4 ชุดที่เราคำนวณมาก็จะเข้าทุกงวดนะคะเนี่ย 3 4 งวด และงวดนี้เราคำนวณมาได้ก็คือ คู่บนได้ 82 คู่ล่างได้ 79 ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าวิธีการคำนวณเขาคำนวณแบบไหนค่ะ ซึ่งเราจะใช้เลขที่ออกงวดล่าสุด ในการคำนวณทั้งหมดค่ะ ซึ่งงวดล่าสุดก็จะออกรางวัลที่ 1 ก็คือ 0 4 5 0 3 7 2 ตัวออก 95 3 ตัวหน้าออก 4 5 8 2 4 7 3 ตัวหลังออก 7 5 5 และ 3 3 1 เมื่อเราใช้คู่บน เราจะใช้ในการคำนวณก็คือ ใช้เลขหลักแสนของรางวัลที่ 1 บวกกัน 2 ครั้ง เลขหลักสิบของเลขหน้า เลขท้าย 2 ตัวบวกกัน 2 ครั้ง เลขหน่วยหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัว 1 ครั้ง บวกกับเลขหน้าหลักสิบ บวกกัน 1 ครั้ง และเลขหลักร้อยของ 3 ตัวหลังบวกกัน 1 ครั้ง บวกกันออกมาได้เท่าไหร่ให้นำไปบวก 3 และได้จำนวนเท่าไหร่ให้นำไปบวก 4 และก็ คู่ล่างค่ะ เราจะใช้เลขหลักหน่วย ของรางวัลที่1บวกกัน1ครั้ง เลขหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวบวกกัน1ครั้ง เลขหลักร้อย ของเลขหน้า3ตัวบวกกัน1ครั้ง และ เลขหลักร้อย ของรางวัลเลขหน้าเลขหลัง ของเลขหลังนะคะบวกกัน1ครั้งค่ะ ได้เท่าไหร่ให้นำมาบวก3เมื่อได้จำนวนแล้วให้เรานำมาบวก2ค่ะ ลองบวกกันดูนะคะ0บวกกัน2ครั้งได้เท่ากับ0 0บวก9ที่บวกกัน2ครั้งได้เท่ากับ18 18บวก5ได้เท่ากับ23 23บวก5ได้เท่ากับ28และ28บวก7ได้เท่ากับ35นะคะ ให้นำ35ไปบวก3จะได้เท่ากับ38ค่ะให้เรานำ8นะคะลงมาเติม เอาเลขหลังนะคะมาเติมได้เท่ากับ8ให้นำ8ไปบวก4ได้เท่ากับ12ให้เราเติมเลข2ลงไปนะคะ เลขคู่บนก็จะได้82มาเดี๋ยวเรามาบวกคู่ล่างกัน คู่ล่าง7บวก5ได้เท่ากับ12 12บวก5ได้เท่ากับ17 17บวก7ได้เท่ากับ24 24บวก3ได้เท่ากับ27ค่ะให้เรา นำเลข7ลงมาใส่ ลงไปนะคะแล้วก็ ให้นำ7ไปบวก2ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ9นะคะ คู่ล่างของเราก็จะเท่ากับ79ค่ะ แล้วเราก็นำมา เติมนะคะ เติมลงไปนะคะคู่บนเท่ากับ82คู่ล่างเท่ากับ79ค่ะแล้วเรานำมาแยกกันให้เป็น4กลุ่ม มาแบ่งกันเป็น4ชุดนะคะ เมื่อเราก็ชุดแรกก็จะได้ 8 7 8 9 ชุดที่2ก็จะได้ 2 7 และ 2 9 ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า งวดวันที่ 16/11/64 จะออกเป็นเลขอะไรนะคะ เราอย่าลืมกลับทุกตัวด้วยนะคะ เพราะเลขทุกเลขมีการเสี่ยงค่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 9 เราให้ไปวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ เรามาดูกันว่าวันที่ 16 ที่จะถึงนี้เลขจะออกอะไรนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ